ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ก็มาพบกับ Share by นายหน่อง กันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆเนาะลง mod นะครับ mod map mod กล้องนะครับ mod skin นะครับ ก็ลงในแอป DN Turbo เหมือนเดิมนี่แหละนะครับ แต่ว่ามันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ เพราะว่ามันต้องมีแอปอีกตัวหนึ่งนะครับ ในแอป ชิชูกุหรืออะไรนี่แหละนะครับ เดี๋ยว ก็มาดูกันนะครับว่าทำยังไงเนาะนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็เข้ามาที่ Play Store นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า DN Turbo นะครับ DN นะครับเราก็โหลดเราก็ติดตั้งนะครับ พอเราติดตั้งเสร็จเนาะธรรมดาถ้าเป็น เวอร์ชันก่อนเนาะใน ROV Aov นะครับเวอร์ชันก่อนเนาะเราก็ใช้แค่ เนี่ย DN Turbo แค่นี้ก็จบแล้วนะครับ แต่ว่า มันอัพมาใหม่เนาะอัพ patch มาใหม่นะครับ มันต้องมีแอปอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับทำ กันไปตามเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำช้าๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าธรรมดาเนี่ย ถ้าเราเข้ามา DN Turbo อย่างเงี้ยนะครับ เราอนุญาต สิทธิ์อะไรเรียบร้อย มันก็จะใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันอัพมาใหม่อย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ เราก็ต้องกดนะครับ ใช้ ชิสึกุนะครับ นะครับเราก็ติดตั้งนะครับ <coughs> โอ้ย <coughs> พอเราโหลดเสร็จนะครับ เราก็เปิดนะครับ พอเข้ามาในชิสุกุเนาะนะครับ ที่จริงเขาก็จะมีเขาแนะนำอยู่หรอกนะครับ แต่ว่าบางคนก็จะไม่เข้าใจนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องเข้าไปเปิดโหมดพัฒนานะครับ นักพัฒนาเนาะเดี๋ยวนะครับ เข้ามาดู แล้วก็เข้ามาที่ตั้งค่านะครับ เข้ามาเปิดโหมดนักพัฒนาก่อนนะครับ ก็เข้ามาที่ระบบโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กดที่หมายเลขบิลนะครับ กดย้ำเข้าไป 4 ครั้ง 5 ครั้งนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าเราเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้ว แต่ของผมมันเป็นแล้วนะครับ พอ เรากดตรงนี้แล้วเราก็เข้ามาที่โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ นี่นะครับ เราก็มาเลือกนะครับ นี่นะครับ ปกติถ้าเราเข้ามาตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็เลื่อนเข้ามาการแก้ไขข้อบกพร่อง USB นะครับ เราก็เปิดนะครับก็กดอนุญาตแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือการแก้ไขข้อบกพร่อง ระบบไร้สายนะครับ ก็แค่ 2 ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็กลับเข้ามาหน้าที่ชิซุกุนะครับ นี่นะครับผม แล้วเราก็เข้ามาตรงที่จับคู่นะครับ กดเข้าไปที่จับคู่นะครับ มันก็จะบอกว่ากำลังค้นหานะครับ เราก็กดเข้าไปที่ตัวเลือกพัฒนาซอฟต์แวร์เหมือนเดิมนะครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ การแก้ไขข้อบกพร่องระบบไร้สายนะครับ กดเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มากดตรงที่ <coughs> จับคู่อุปกรณ์ด้วยรหัสจับคู่นะครับ นี่เขาก็จะให้รหัสเรามานะครับ เนี่ยตรงนี้มันก็จะขึ้นมาชิซุกุมันก็จะขึ้นมาให้เราใส่รหัสจับคู่นะครับ เอา ไปไหนแล้ว นี่นะครับ เรากดป้อนรหัสจับคู่ เมื่อกี้มันอะไรนะ 866980 นะครับ 866980 866980 นะครับ แล้วมันก็จะจับคู่ให้เรานะครับ
พอเขาจับคู่เสร็จนะครับ แล้วเราก็เข้ามาชิซุกุ
กดเริ่มนะครับ
นะครับ
พอขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับ ก็คือเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เข้า DN Turbo ได้นะครับ แล้วก็ทำ mod skin mod map mod กล้องนะครับ ได้แล้วนะครับ แล้วก็ ออกมาเลยนะครับ แล้วก็เข้าที่ DN Turbo เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดใช้ชิซุกุนะครับ กดอนุญาต กดอนุญาตเสมอนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ เขาก็จะให้เครดิตนะครับ ให้เราไปให้เครดิตช่องเขานะครับ ติดตามแล้วก็กดออกมานะครับ แล้วเพื่อนๆจะทำอะไรก็ทำนะครับ อย่างผมจะลง mod มุมกล้องนะครับ เอาสัก10นะครับกำลังดีนะครับ10 11เนี่ยกำลังดีนะครับ แล้วก็รอจนเขาจะมี เครื่องหมายให้เราปิดโฆษณานะครับ ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองทำ mod skin ดูนะครับ เราก็จะกดที่สร้าง skin pack นะครับ เอาแค่ตัวที่เราอยากเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลงมาหลอดนะครับ นะครับ อันแรกมันจะเป็นรูปภาพนะครับ รูปภาพ skin นะครับ อันที่สองจะเป็น mod skin นะครับที่ลงเป็นตัวฮีโร่นะครับ ตัวเริ่มต้นฮีโร่นะครับ นี่จะลงเป็น mod skin นะครับ อันที่สามมันจะเป็นพวกเอฟเฟกต์เสียงอะไรนะครับ ก็ลองเดิมนะครับ เราดูโฆษณา ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็กดออกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลง mod ลง skin เนาะนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ช่องให้ด้วยละกันนะครับ ยอดวิวน้อยเหลือเกินนะครับ ท้อแล้วเนี่ยนะครับผม ขอบคุณครับ